ทำทุกวันเดี๋ยวคุณจะเก่งขึ้นเอง วันนี้มันจะไม่ได้หรอก ถึงคุณจะไปดูหรือไปเรียนยังไงก็แล้วแต่ มันก็ยังไม่เก่งขึ้นจนกว่าคุณจะทำมันทุกๆวันทุกๆวันทุกๆวันนะคะ มันก็จะสั้นลงเร็วขึ้นแล้วก็เก่งขึ้น อัปเดตเทรนด์สร้างแบรนด์สร้างยอดขายด้วยคลิปวีดีโอสั้นค่ะ วิธีการทำคลิปวีดีโอเนี่ยมีสอนด้วยไหม คือเนื่องจากว่าเราเนี่ยก็จะมีตัวแทนหรือว่าคนที่มาสั่งผลิตใช่ไหมคะ รวมถึงมีคลาสอบรมด้วย คนก็จะสอบถามเกี่ยวกับคำถามเนี้ยมาเยอะมากๆว่ามีสอนเกี่ยวกับเรื่อง how to ในการทำคลิปสั้นหรือเปล่าคะ วันนี้นะคะเค้กจะมารวบรวม how to ในการที่จะทำคลิปสั้น เค้กจะไม่ได้สอนเทคนิควิธีการตัดต่อคลิป เพราะว่าตัวเค้กเองเนี่ยไม่ได้เป็น expert บางทีเราก็อาจจะมีแบบการใช้น้องที่ออฟฟิศหรือว่ากราฟิกเนี่ยในการทำบ้าง แต่ว่าวันนี้นะคะเค้กจะมาให้ how to ว่าถ้าสมมุติว่าเราเป็นมือใหม่ในการที่เราอยากจะทำคลิปขายสินค้าหรือว่าสร้างแบรนด์เนี่ยโดยเฉพาะสินค้าที่อาจจะเป็นกึ่ง luxury ใช่ไหมคะกลุ่มลูกค้าที่ดูเค้กหรือว่าซื้อเค้กเนี่ยหรือแม้กระทั่งเป็นตัวแทนเค้กเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มวัยกลางคนไปจนถึงคนที่ค่อนข้างโตหน่อยทีเนี้ยสิ่งที่เป็นปัญหานั้นก็คือเกี่ยวกับเรื่องเทคนิค ไอ ที การตัดต่อคลิปนะคะ จะบอกว่าในยุคนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ง่ายแล้วก็ใครๆก็สามารถที่จะทำได้นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเค้กจะมาให้ how to การทำคลิปที่จะสามารถที่จะสร้างยอดขายสร้างแบรนด์หรือว่าสร้างตัวตนได้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะวันนี้นะคะในหัวข้อคลิปนะคะ เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง how to ในการที่จะทำคลิปสั้นยังไง จะเจาะจงในหมวดของการทำธุรกิจที่ค่อนข้าง luxury นิดนึง เป็นวัยรุ่นนะเค้กเชื่อว่าเด็กๆสมัยนี้ค่อนข้างเก่งตัดต่อเก่งมากๆเลยประมาณแบบกลางคนนะคะ สามสิบห้า สี่สิบ ห้าสิบเนี่ยถ้าสมมุติว่าใครที่รู้สึกว่าเอออยากจะสร้างตัวตนหรือว่าอยากจะสร้างแบรนด์หรือแม้กระทั่งตอนนี้นะคะแบรนด์ของเราเนี่ยรู้สึกว่าเออเราเคยขายได้แบบเดิมไม่ได้แล้ว ในรูปภาพแบบเดิมไม่ได้แล้ว ต้องมาทำเป็นพวกคลิปวิดีโอสั้นหรือว่าวิธีการทำไลฟ์ขายเนี่ยต้องบอกกันว่ามีข้อจำกัดเรื่องการไลฟ์แบบอาจจะมีลูกนะคะ หรือว่าอาจจะแบบไม่ได้มีเวลานะคะ หรือรู้สึกว่าเออทำไปก็ไม่มีคนดูอะไรเงี้ยบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าท้อถอยเพราะหลายๆคนเนี่ยเขาไม่ได้แบบมีประสบการณ์อย่างตัวเค้กเนี่ยอาจจะยังต้องบอกว่าโชคดีที่เราเคยมีประสบการณ์ทำงานพิธีกรทำงาน เอ็ม ซี หรือทำงานเป็นพวกแบบอยู่หน้ากล้องอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยมีทักษะเป็น skill ที่ค่อนข้างที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันมีหลายๆคนมากๆที่ต้องบอกว่าไม่ได้มี skill แบบแบบนี้นะวันนี้เค้กก็เลยจะมาให้เทคนิคนะคะว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงที่จะทำให้เราสามารถที่จะทำคลิปได้นะคะ แล้วก็ how to ยังไงเล็กๆน้อยๆเป็น trick เล็กๆน้อยๆแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ technical ในการที่จะตัดต่อคลิปวิดีโอนะคะบอกก่อนว่าเราจะต้องเข้าใจถึงเรื่อง mindset ของโลกใบนี้ที่มันปรับเปลี่ยนยุคสมัยอยากจะให้กำลังใจต้องบอกก่อนว่าเพื่อนเค้กในรุ่นเค้กเนี่ยหลายๆคนเนี่ยทำอะไรไม่เป็นเลยบางทีแค่ต่อโทรศัพท์ผ่านรถเนี่ยเพื่อที่จะดู Google แบบยังทำไม่ได้เลย ถ้าใครติดตาม petchpantra หรือว่าย้อนกลับไปดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง TikTok Facebook หรือว่า ไอ จี หรือว่า YouTube เนี่ยเค้กลงคลิปทุกวันวันละอาจจะแบบ สองถึงสาม คลิปด้วย วันนี้เค้กจะมาบอกเทคนิคว่าเฮ้ยเค้กทำยังไงนะคะ แล้วก็สามารถที่จะประยุกต์แล้วก็นำไปใช้ได้แบบสั้นๆนะคะว่ามาในปีนี้นะคะ มันจะเป็นคลิปสั้นแบบเรียวๆ ก็คือคลิปสั้นแบบที่ง่ายๆ แล้วก็ สดๆแบบไม่เรียกว่าด้นสดไปเลยแบบไม่ต้องทำอะไรหรือว่าปรุงแต่งมากๆ จะบอกให้ว่ามันเป็นยุคทองของคนวัยเราแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าถ้าสมมติเป็นเด็กเนี่ยเขาก็จะมีการตัดต่อใส่เสียงปุ้งปิ้งปุ้งปังใช่ไหมสังเกตจากตัวเองก็ได้นะคะ วันนี้ถ้าเกิดใครมาฟังลองสังเกตว่าเราเนี่ยไปดูพวกคลิปสั้นมากขึ้นใช่ไหม เราเนี่ยโดนตกโดนตกแปลว่าคือเสียตังค์ซื้อสินค้าจากคลิปพวกคลิปสั้นอย่างเงี้ยใช่ไหม ถ้าใช่คำตอบไม่ต้องรีรออะไรนะคะ เราก็ไปเริ่มได้เลย ข้อแรกนะคะเค้กจะมาพูดว่าอุปกรณ์หรือว่าแอปอะไรที่เราควรจะต้องมีอย่างแรกเลยคือโทรศัพท์มือถือ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นรุ่นที่เวอร์วังอลังการก็ได้ เอาเป็นแบบว่ารุ่นที่สามารถที่จะลงคลิปโหลดแอปแล้วก็ตัดต่อได้แบบเป็นสมาร์ทโฟนนะคะ ที่แบบ คุณแม่แม่พี่ๆทุกคนสามารถดู YouTube ได้อันนี้คือใช้ได้เลยนะคะ อย่างที่สองนะคะแอปที่ทุกคนควรจะต้องมีสำหรับโดยส่วนตัวเค้กเค้กคิดว่าแอปนี้จะสามารถที่จะทำให้เราลงคลิปได้ต่อเนื่องและง่ายที่สุดนะคะ นั่นก็คือแอป TikTok นะคะ แอปนี้เลยแอปที่สองนะคะก็คือแอป CapCut ค่ะ CapCut เนี่ยเป็นแอปสำหรับการตัดรูปแบบสำเร็จรูป และถ้าสมมุติว่าใครที่พอจะมีกำลังนะคะ สามารถที่จะสมัครแอป CapCut เป็นแบบโปรได้เลยโปรก็คือสามารถที่จะลงได้ทุกแอปให้ง่ายยิ่งขึ้น คือบางทีเนี่ยเทคนิคหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าเราอ่ะมีข้อจำกัดเนี่ยลำพังที่ว่าทำแล้วมันหงุดหงิดแล้วเราก็อาจจะออกไปเลย จะบอกว่าเค้กเป็นคนหนึ่งที่ไม่มีความพยายามก็เดือนหนึ่งประมาณ สองร้อย กว่าบาท ถ้าปีหนึ่งไม่ผิดก็คือประมาณ พันสอง พันสามร้อย เนี่ยคิดว่าเป็นอะไรที่ควรลงทุนทุกคน บางทีเราอาจจะ save เงินในการช้อปปิ้งเสื้อผงเสื้อผ้านะคะเอามาลงทุนกับสิ่งเหล่านี้ดีกว่า แล้วก็ถ้าสมมุติว่าคิดว่ายังไม่มีจริงๆและยังไม่อยากลงทุนแอปแรกที่ควรจะต้องมีคือ TikTok ค่ะ เพราะว่าเขาสามารถที่จะให้คุณตัดต่อผ่านคลิปวิดีโอของคุณได้เลย เดี๋ยววันนี้จะมาสอนเทคนิคคร่าวๆแอป CapCut ตัวนี้ค่ะ เขาจะมีความพิเศษก็คือ เขาจะมี template ต่างๆนะคะ เดี๋ยวเค้กจะขึ้นให้ดู template ตัวนี้นะคะ ก็จะสามารถที่จะให้เราคลิปพร้อมเสียงเพลงได้เลย เพียงแค่คุณเตรียมคลิปหรือว่า add คลิปไป แล้วก็ยังมีเพลงที่เป็นเพลงไวรัลต่างๆ ให้ทุกคนได้ด้วย ฝากไว้คือโทรศัพท์มือถือ TikTok นะคะ แล้วก็แอป CapCut ค่ะ ส่วนแอปอื่นๆนะ โดยส่วนตัวเค้กว่าถ้าแนะนำสาววัยกลางคนนะคะ หรือว่าคนที่จะสร้างแบรนด์วัยแบบกลางคน หรือว่าวัยแบบสูงวัยนิดนึงอะไรเงี้ย ค่อนข้างยากนะ แต่ว่าสองแอปเนี้ยเป็นแอปที่เค้กเชื่อว่าสอนคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็สามารถที่จะทำได้ด้วยซ้ำนะลงคลิปยังไงให้สร้างยอดขาย แล้วก็ลงคลิปยังไงที่สามารถให้ทุกคนเนี่ยลงได้ทุกๆวันด้วย เทคนิคที่สองนะคะ คนถามว่าแล้วเราอ่ะทำคลิปวิดีโอเราจะสามารถที่จะลงคลิปในช่องทางไหนบ้างโซเชียลมีเดียเดี๋ยววันนี้ที่จะมาแตกแยกย่อยเลย โอเคแหละ เราอาจจะเริ่มต้นที่ใน TikTok ก่อนวิดีโอนะคะ เราสามารถที่จะกดเข้าไปนะคะ แล้วก็สามารถที่จะถ่ายวิดีโอผ่านแอปเขาได้เลย สมมุติว่าเรากดเข้าไปในวิดีโอ สวัสดีค่ะนี่นะคะถ่ายออกมาและได้เลยแล้วก็พูดอะไรก็ได้หรือว่าวันนี้สมมุติว่าเรามียางมัดผมนะคะอาจจะแบบเอ้ยมียางมัดผมนะคะแล้วก็ลองมัดผมให้ดูอ่ะเสร็จปุ๊บนะคะ เราก็จะได้คลิปวิดีโอมาเป็นแบบนี้ทุกคนกดโพสต์คลิปนะคะโพสต์คลิปแล้วก็ตัดต่อคลิปผ่านนี้ได้เลยนะคะเขาก็จะมีวิธีการตัดต่อแบบบางทีเราพูดผิดพูดถูกนะคะเราก็สามารถที่จะแคปหรือว่าคัดตรงนั้นออกได้ซึ่งวิธีการและเทคนิคง่ายมากใช้เพียงแค่สองปุ่มค่ะปุ่มปุ๊บกดคัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะหลังจากที่เราตัดคลิปอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จแล้วใส่เท็กซ์ให้ตัวใหญ่ๆนิดนึงสมมุติว่าเราอะทำอะไรตอนเนี้ยสิ่งที่ mindset แรกเราต้องคิดว่าเราต้องการความสมบูรณ์แบบให้ทุกคนย้อนกลับไปที่ต้นคลิปที่บอกคือปัจจุบันเขาชอบความสดความเรียวอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นแบบเรียวๆแบบได้ใจนะคะดังนั้นเนี่ยใส่ไปเลยค่ะตัวหนังสือแดงๆนะคะแล้วก็ใส่เสียงพูดชัดๆเจนไปเลยหรืออะไรตรงไหนที่เราพูดผิดเราค่อยมาพากย์ทีหลังก็ได้ แล้วพอเราโพสต์คลิปไปเรียบร้อยแล้วเราจะได้คลิปค่ะทุกคน ที่ออกมาเป็นคลิปวิดีโอแบบนี้นะนี่คือคลิปวิดีโอที่เค้ก save มาจาก TikTok ทุกคนมีความชัดที่ค่อนข้างละเอียดยังชัดไม่พอสามารถที่จะเข้าไปที่แอป CapCut ที่เค้กบอกแล้วก็ไปทำให้มันโปรทีนี้คลิปตัวนี้นะคะมันจะมีความยาวอย่างวันนี้เค้กทำนะคะความยาวจะอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ นาทีทุก นี่โอ้โหค่อนข้างยาวมากแล้วก็ละเอียดมากๆเราจะไปอัดที่สาขาก็ได้อย่างสมมติว่าเราใช้ยางมัดผมนะคะเราก็มัดผมให้ดูพูดไปเรื่อยไปเปื่อยของเราเลยพอเราได้คลิปวิดีโอมาแล้วค่ะทีนี้ข้อเทคนิคที่สองที่เราจะมาพูดถึงช่องทางใช่ไหมคะช่องทางที่ปัจจุบันเนี่ย go viral และแนะนำนะคะแน่นอนว่าจะต้องมี TikTok ไอ จี Reels ไอ จี Reels ก็คือกดโพสต์ลงไปใน ไอ จี เลยค่ะมันจะกลายเป็น Reel ให้ถัดมาคือ YouTube แล้วก็ถัดมาคือ Lemon แปด ค่ะ Lemon แปด ก็คือเป็นแอปสีส้มๆนะคะนะคะเขาจะลิงก์นะคะกับ ช่องทางของ TikTok เลยไปค่ะกดบวกแล้วก็โพสต์คือวิธีการโพสต์คือง่ายมากๆโพสต์แล้วก็ใส่แคปชั่นอ่ะยางมัดผมราคาเท่านี้มัดแล้วผมไม่พันกันอะไรเงี้ยคือง่ายมากๆ Facebook เนี่ยก็สามารถที่จะลงได้ง่ายมากๆคือ ไอ จี นะคะกับ Facebook เนี่ยให้ลิงก์กันเลยเราก็คือมีเพจอยู่แล้วหรือว่าทำอยู่แล้วหรือแม้กระทั่ง Facebook ของเราเองที่เรามีเพื่อนหรือมีผู้ติดตามก็ได้คือช่องทาง ไลน์ Official ค่ะตรงนี้จะเหมาะมากๆสำหรับคนที่เริ่มมีผู้ติดตามแล้วแล้วก็อย่างคนทำเพชรทำพลอยเนี่ยกลุ่มลูกค้าก็จะเป็นผู้ใหญ่บางทีลูกค้าก็ชอบแชทสั่งซื้อผ่าน ไลน์ หรือแม้กระทั่งตะกร้าสินค้า Shopee Lazada คลิปพวกนี้เนี่ยสามารถที่จะเอาไปใช้ได้เลยอ่ะพอเรารู้แล้วว่าเราจะลงช่องทางไหนนะสุดท้ายนะคะข้อที่สามเค้กจะมาแจกเทคนิคว่าคลิปพวกนี้ที่เราทำแล้วเนี่ยเราจะสามารถที่จะทำยังไงให้มันทำได้ต่อเนื่องนะคะไม่จำเป็นที่จะต้องไปอัดคลิปหรือว่าสต็อกคลิปไว้เป็นแบบเมื่อก่อนแล้วคือบางทีเราอาจจะต้องมานั่งอัดหรือว่ามานั่งสต็อกโพสต์ลงไปปุ๊บคลิปตัวนี้นะคะแนะนำว่าให้ทำให้ยาวหน่อยคือสมมุติว่าเราอาจจะทำอยู่ที่ประมาณนาทีสองนาทีอย่าให้มันสั้นจนเกินไปเพราะว่าคลิปตัวนี้ค่ะเราจะสามารถที่จะเอามาใช้ได้หลายๆช่องทางพอเราทำจากใน TikTok หรือใน CapCut ให้มันค่อนข้างประมาณนึงแล้วที่มีเนื้อหาใจความที่น่าสนใจอย่างเช่นสินค้าเนี่ย มีคุณสมบัติอะไรบ้าง ต้องเข้าใจถึงพฤติกรรมผู้บริโภคด้วยคือ มีคลิปที่เราทำในทุกๆวันวันหนึ่งสองสามคลิป อาจจะมีสินค้าที่เป็น functional ด้วย functional คือการใช้งานอย่างเช่นยาง เอาไว้ใช้อะไรคะมัดผมนะคะ แต่ว่าเราจะต้องมี emotional เข้าไปด้วยว่าเมื่อกี้เค้กพูดว่ายางตัวเนี้ยมัดแล้วทำให้ผมเราเนี่ยไม่มีรอย จะทำให้ผมเราเนี่ยสลวยสวยเก๋นะคะ ไม่จำเป็นที่ต้องเข้าร้านสระไดร์บ่อยๆ ลดค่าใช้จ่ายยาดมตัวนี้มีฟังก์ชันที่ช่วยแก้เรื่องการที่ทำให้เราไม่เมาไม่เมารถ และที่สำคัญคือพกพาง่ายค่ะทุกคนไม่ต้องไปนั่งเกะกะกระเป๋าไม่น้ำหนักไม่ปวดบ่า add emotional คือความรู้สึกเข้าไปในคลิปด้วย broadcast ได้เลย broadcast ก็คือโพสต์เข้าไปใน ไลน์ Official แล้วก็บอร์ดปุ๊บ หลังจากบอร์ดปุ๊บ เราคลิปตัวนี้นะคะ เอาไปลงใน ไอ จี ตัด ไอ จี เนี่ยเขาจะถูกกับคำว่าเพลง คือเราสามารถที่จะไปเลือกเพลงไวรัลได้เลย มันก็จะมีเพลงต่างๆนะ เพลงที่เราชอบ อ่า เป็นเพลงฮิต เนี่ยเขาก็จะมีลงจิวเวลรี่เพราะเราดูบ่อย พอหลังจากเราได้เพลงฮิตปุ๊บแล้วก็เพลงเนี่ยใส่เข้าไป ตัดคลิปให้สั้นลง อ่า มันก็จะเหมาะกับ ไอ จี หรือ Facebook อ่า หลังจากนั้นปุ๊บ พอเราได้คลิปเสร็จปุ๊บ แล้วก็เอาคลิปตัวนี้ที่เรา broadcast ไป ไปลงในช่อง YouTube ตัวนี้คือ YouTube เราก็จะมี Shorts ที่ว่าลงเยอะ แล้วทุกคนเชื่อไหม บางคนอาจจะ anti รู้สึกว่า เอ้ย ไม่ต้องไปลงใน YouTube คือ Shorts เนี่ย อ่า มันจะค่อนข้างที่จะดัน ปัจจุบันเนี่ยเขาจะดันคลิปเหมือนกับสู้กับแพลตฟอร์มอื่นด้วย ที่มันเป็นคลิปสั้นหรือคลิปใส่เพลงนะคะ ไปลงใน Lemon แปด ก็กลายเป็นว่าคลิปตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะลงได้ในทุกๆวัน ซึ่งถ้าสมมุติว่าคนไหนที่อัดคลิปได้ค่อนข้างยาว อาจจะอัดได้ประมาณสักจริงๆเราไม่ต้องยาวมากนะคะ สักนาทีนึงถึงสองนาทีเนี่ย คลิปตัวนี้เนี่ยเราก็เอาไปลงใน CapCut สามารถที่จะไปลงใน template ที่เป็นรูปสินค้าอย่างเดียวลองปุ๊บอาศัยสินค้ามัดยงมัดยางเอาคลิปตัวนี้เนี่ยไปยำก็คือเหมือนกับว่าไปเปลี่ยนแปลงให้มันเป็นเพลงใน template ของใน CapCut ได้ ทุกคนก็สามารถที่จะไปลงอีกหนึ่งรอบได้ กลายเป็นว่าคลิปหนึ่งคลิปที่เราลงหรือว่าโพสต์ลงไปในช่องทาง TikTok อะค่ะ สามารถที่จะมายำได้เป็น สามถึงสี่ คลิป แล้วก็มาลงโพสต์ได้แบบเช้ากลางวันเย็น ทุกคนรู้ไหมว่าเค้กสามารถที่จะใช้ระยะเวลาในการที่จะทำคลิปอย่างเงี้ยทุกวันนะคะ ภายในระยะเวลาเพียงแค่วันหนึ่งไม่เกิดไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง ถ้าสมมุติว่าใครที่มีศักยภาพคลิป TikTok เนี่ยมันจะมีสิ่งหนึ่งที่ ช่วยได้แล้วก็ดีมากๆเลยก็คือการ go live ของเขาค่ะ กดตรงนี้นะคะ live ได้ แล้วก็พูดไปเลยว่า เอ้ย เราวันนี้นะคะจะมาโฆษณาอ่ะมันจะมีมายางมัดผมไม่เค้กถึงแนะนำให้ทุกคนไลฟ์ในช่อง TikTok เพราะเวลาเราไลฟ์นะคะ ให้เรา set up ไปเลยนะคะ อันนี้เป็นเทคนิคที่ไม่เคยบอกใครว่า วันนี้เราจะพูดอะไรคุณสมบัติ ราคา functional และก็ emotional นะคะ ใน TikTok เดี๋ยวเค้กจะขึ้นให้ดูว่ามาจาก
เกิดเศรษฐกิจจะแบบนี้นะ
ไลฟ์
เดี๋ยวทองจะพุ่งไปอีก ใครที่มี
ตัวเค้กเองในช่องทางไลฟ์คุณลูกค้าจะเห็นหนึ่งครั้ง และหลังจากนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะเอาวิดีโอในไลฟ์ค่ะ เข้ามาตัดต่อสั้นๆ คือจะบอกว่าใน TikTok เขาตัดวิดีโอมาให้เราเราแล้วเป็นคลิปสั้นๆ short แบบที่ชนิดว่าไม่ต้องทำอะไรเลย จะมีเวลาเรากดเข้าไปอัดอะค่ะ มันจะขึ้นมาเลยว่าวิดีโอ กดเข้าไปถึงปุ๊บไลฟ์ตรงนี้นะคะไลฟ์ Record เลยวิดีโอที่เรา record ไว้ ในวิดีโอนี้ค่ะ ทุกคนเห็นไหมเขาจะตัดเป็น short เล็กๆ สั้นๆ ว่ามีจุดไหนที่คนดูเยอะ มีจุดไหนที่คนคอมเมนต์เยอะ
ไปเจอนะคะก็จะ
มีจุดไหนที่คน สนใจเยอะแล้วก็กดปุ๊บแล้วเราก็ save ค่ะ
Yellow Gold ใครที่ชอบนะแนะนำ
แล้วเราก็สามารถที่จะเอาวิดีโอวิดีโอนี้มายำ
Yellow Gold นะคะ
ก็คือมาทำเป็น
อันนี้ของคุณลูก
คลิปที่สามารถที่จะทำเป็นคลิปสั้นได้
Yellow Gold นะคะ
อย่าคิดว่าเฮ้ยเราจะต้องทำคลิปสั้นบางคนค่ะบอกว่า สามสิบ สี่สิบ คลิปต่อวันจริงๆแล้วทุกคนเค้กลองทำมาแล้วทุกคนมันยากมากคุณแม่หลายๆคนส่งลูกที่โรงเรียนอัดคลิปไปกินข้าวดูแลสามีงานราษฎร์งานหลวงทำผมทำเล็บมันไม่ได้ทุกคนดังนั้นเนี่ยเค้กมองว่าสิ่งเทคนิคเค้กพูดเนี่ยมันสามารถที่จะให้เราทำคลิปสั้นในระยะเวลาเพียงแค่สั้นๆแล้วก็ทำได้ทุกๆวันแล้วก็สามารถที่จะเอาไปใช้งานได้จริงทุกคนไม่ว่าจะเป็น broadcast ลง YouTube ลง Facebook แล้วสุดท้ายนะคะวันนี้ที่จะฝากไว้ว่า TikTok อะค่ะมันสามารถทำให้เราสวยได้เลยโดยที่เราอะไม่จำเป็นที่เราจะต้องมานั่งแต่งหน้าทำผม ไม่จำเป็นที่จะต้องแต่งเนื้อแต่งตัวด้วย อาจจะมีเสื้อสี plain ๆนะคะสัก สามสี่ ตัวแล้วก็ทำวนๆๆๆอย่างเงี้ยไปโคตรดีเลยทุกคนคือเทคโนโลยีตอนเนี้ยมันช่วยแล้วมันเอื้อเรามากๆ ถ้าเราอะคิดว่าเราตั้งใจทำซ้ำทำไปยาวๆ เมื่อก่อนเนี่ยเค้กทำช่วงหนึ่งในระยะเวลาตอนสิ้นปีใช่ไหมพอทำปุ๊บคิดว่าเอ้ยมันไม่ได้เห็นผลแหละพอหมดเทศกาลปรากฏว่ายอดขายคือบูมมากๆทำไม่เป็นอ่ะจ้างดีไหมมีหลายๆคลิปนะคะที่เค้กจ้างเสียเงินคลิปที่เราแบบมีการจ้างทำมีการตัดต่อ แต่ว่าจะบอกให้ว่าปัจจุบันนี้นะคะ เราไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปนั่งจัดจ้างตัดต่อแล้วจ้างตัดต่อเนี่ยมันจะอยู่คลิปที่ประมาณ พันห้าร้อยถึงสามพัน เดือนหนึ่ง สาม สี่ ห้าหมื่นปัจจุบันนี้ไม่จ้างแล้วทุกคนทำเองแล้วมันง่ายมากนะคะเค้กก็เลยอยากจะฝากเอาไว้ คิดว่าคลิปตรงนี้น่าจะเป็นประโยชน์มากๆเค้กอยากทำมานานแล้ว แล้วก็คิดว่าจะเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เป็นยุคแบบวัยกลางคนไปจนถึงวัยคนที่แบบโตๆหน่อยสู้ๆนะคะใครที่ยังไม่เคยติดตามฝากติดตามเค้กด้วยกับ petchpantra ในทุกช่องทาง แล้วก็ความรู้ดีๆที่เค้กจะมาแชร์ใน YouTube สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคนที่ติดตามลาไปก่อนบ๊ายบาย